ทีนี้เรามาต่อ ตะเข็บนะ เอาตะเข็บมาต่อกัน ตรงนี้เห็นรอย mark นะคะรอย mark เราจะเย็บขึ้นมา ด้านบนนะคะ ด้านเอวนะ นี่คือเอวนะ เอวแล้วก็ต่อไปที่คอนะคะ เราแต่งเส้นก่อน แต่งเส้นก่อนนะคะ อันนี้เรารักษาขนาดของอันนี้ไว้เนี่ย อันนี้เราจะต้องอาจจะต้อง ตี ตีมันเข้า ตีขยายมัน อันเนี้ย เห็นไหมว่ามันมันเล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็ย้ายเส้นเขานิดหน่อยไม่เป็นไร อ่า รักษาขนาดของ ตัวกุ้นเนี่ยให้เท่าเดิมนะคะ ให้เท่าเดิม อ่ะ อันนี้อาจจะแบบ มีเพี้ยนนิดหน่อย นี่ เราก็แต่งเส้นให้มันแบบ จึ๊กสมูทกันนิดหนึ่ง แบบนี้นะคะ ใช้ดินสอเขียนผ้านะคะ อย่าใช้ดินสอดำเหมือนแม่หม่องนะ เดี๋ยวมันจะซักไม่ออก ดินสอเขียนผ้าแม่หม่องอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ มั่ว นี่นี่นะ ดินสอเขียนผ้าหรือว่าปากกาเขียนผ้า เคมีเขียนผ้ามันมี มีแบบละลายน้ำแล้วก็ละลายความร้อนด้วย ของแม่หม่องก็ซื้อมาแล้วมันก็แห้งไม่ได้ใช้ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันแห้งมาแล้ว ทีนี้เราก็เอามาต่อกันเลย mark ตรง mark เลยนะคะ mark ตรง mark แล้วก็จุดเนี้ยให้ตรงกัน ถ้าเกิดว่า mark แล้ว มันมันอาจจะเพี้ยนกันนิดหน่อยให้ให้ยึดจุดนี้นะ ให้ยึดจุดนี้ แล้วเราเราอาจจะแบบ ชายอ่ะมันอาจจะแบบเหลื่อมกันนิดหน่อย สำคัญตอนที่เราเย็บอ่ะ ตอนที่เราเย็บนะให้มันให้มันเข้าล็อกเดียวกัน อุ้ย มิน่าหรอว่าทำไมไม่เท่ากันมองเย็บไม่ตรงว่ะเห็นไหมนี่ เนี่ยถ้าไม่ตรงแบบนี้ร้อนนะคะ แต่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 ไอ้จังเลย เวลาล้อก็ปณีประสัยหน่อยนะอย่าทำเหมือนแม่หมองอีกนะ ค่อยๆล้อนะ อย่าดึงกระชากเหมือนแม่หมองนะโอ้โห เสียงข้างนอกอะไรร่วงมั่งเนี้ย เหมือนเหมือนฟ้าจะแรงเหมือนลมจะแรงเลย เดี๋ยวถ้าฝนตกก็จะไม่ได้ถ่ายต่อแล้ว เพราะว่ามันจะแบบไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าไมโครโฟนตอนแรกมันก็ใช้ได้อ่ะ ทำไปทำมาเสียบเข้าไปเขาบอกว่า โทรศัพท์เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับอุปกรณ์ ตอนแรกก็ใช้ได้อ่ะ แบบไมค์มันราคาถูกอ่ะ มันจะงอแงโทรศัพท์ เอาเอาใช้ไมค์ก็ไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าตัวหนีบโทรศัพท์อ่ะ มันทำโทรศัพท์แม่หม่องร่วง แม่หม่องก็เลยใช้แบบหนีบ iPad ทีนี้มันเสียบไมค์ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันติดตูดนะ เพราะว่าตัวหนีบ iPad อ่ะ มันจะปิดตูด โทรศัพท์มันเสียบไมค์ไม่ได้ อ่ะ มา เราเย็บให้เท่ากันนะอืม ทำให้เท่ากัน เวลาเราต่อมันจะได้แบบ มันจะได้แบบตรงกัน เช็คงานดีๆนะคะ ไม่งั้นมันมีปัญหาทีหลังมันยากอะค่ะ อันนี้ล็อกให้ตรงกันนะแล้วล็อกมันให้ตรงกัน เออ อย่าเบี้ยวอีกละอายเขาอืมเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บความห่างปกตินะคะ ก็เย็บมา เย็บมา อ๋อ กดหัวมันไว้กันมันเลื่อน อืม ย้ำกลับค่ะ กึ๊บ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  อืม แบบนี้ <coughs> นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็แต่งตะเข็บเขาซะ กึ๊บ ทีนี้เราก็ไปรีดแบร์อีกทีหนึ่ง ทำไงอ่ะ ฝนตกอ่ะ ไหนๆเราก็เย็บแล้วลุยต่อให้เสร็จเนาะ ออกออกไปเผชิญลมข้างนอกดีกว่า เสียงภาคอาจจะเบาหน่อยนะ เพราะว่าข้างนอกอะฝนฝนมันเริ่มตกแล้ว